สวัสดีค่ะ วันนี้พรจะมาเล่าให้ฟังถึงว่า ไปรับเคมี8เข็มมาแล้วเป็นยังไงมั่ง จากคลิปที่แล้วก็คือ หลังจากที่รับเคมีมา วันแรกก็จะมีอาการที่แบบล้มหมอนนอนเสื่อ ซึ่งคุณหมอห้องเคมีก็ให้ยาแก้อาเจียนมาให้นะคะ เพราะว่าอาการส่วนใหญ่ที่ผู้ป่วยมะเร็งแล้วไปรับเคมีส่วนใหญ่จะมีอาการอาเจียนกินข้าวไม่ได้ แล้วก็จะมีอาการเหม็น จากที่ยายพรฟังเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่ ถือว่าเป็นรุ่นพี่นะคะ เล่าให้ฟังว่าบางคนก็เหม็นกลิ่นสามีตัวเองก็มีนะคะ บางคนก็ขมกินอะไรก็ไม่ได้ ลิ้นนี่พอง ก็แล้วแต่ภาวะร่างกายใครภาวะร่างกายของคนคนนั้น เพราะว่าผู้ป่วยที่ไปรับเคมีทั้งหมด มันก็จะอาการไม่เหมือนกันนะคะ มันอยู่ที่ภูมิร่างกายด้วยนะคะ ของยายพรนี่รับมาเข็มแรกกลับมาบ้านก็ไม่รู้ว่าเราเมารถตู้หรือว่าจิตคือเสพข่าวมาเยอะแล้วจิตมันคิดไปเองว่าเราจะต้องมีอาการเป็นแบบนั้นแบบนั้นไหม ก็เกิดอาการเวียนหัว ซึ่งทางห้องเคมีเขาก็ให้ยาแก้เวียนหัวแก้อาเจียนมาใช่ไหมคะ ยายพรเห็นตัวเองมีอาการแบบนั้นก็เหมือนพวกที่แบบว่าชอบคิดไปก่อนน่ะว่าตัวเองเป็นตัวเองเหมือนอาการนี้อันนี้ก็กินยาค่ะ กินยาที่คุณหมอให้มาจากที่ห้องเคมี ก็กินแล้วก็นอนค่ะ นอนหมดมื้อหมดวัน ของก็ขายไม่ได้ พ่อแม่พี่น้องก็ต่างมีแต่คนเป็นห่วง เพราะว่าไม่เคยเห็นเราเป็นสภาพนี้ พอเราไปรับเคมีเข็มแรกมาแล้วเรานอน ทีแรกอาเจียน พอกินยาเข้าไป กินยาที่คุณหมอให้มามันสงบนะคะ ไม่อาเจียน แต่มันนอนหัวปักหัวปั๊ม ซึ่งยายพรเคยเป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน แล้วไปพบหมอเนี่ย หมอก็จะให้ยามาแบบเนี้ยค่ะ คือยาที่กินแล้วให้เราพักผ่อนนะคะ มันก็จะนอนหมกหัวนอนอย่างเดียว พอมารับเคมีแล้วก็มีอาการนั้น พอมีอาการอาเจียนปุ๊บ กินยาเข้าไปปั๊บ ก็จะนอน ซึ่งในการนอนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราหลับนะคะ คือตาหรือว่าร่างกายเราหลับ แต่ประสาทเนี่ยคือรับรู้ได้ยินคำพูดของ พ่อแม่พี่น้องรุ่นลูก หรือแฟนคือที่ว่า เวียนกันมาดูเราว่าเราไหวไหม เราจะไหวไหม กลับบ้านไหม ซึ่งวันนั้นยายพรก็ รับยามาเสร็จก็ ไปขายของปกติค่ะ ทีนี้มันเกิดอาการเวียนหัวมันไม่ไหวก็นอน นอนตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะ จนเขาเก็บร้านหมดแล้วเขาก็ถามว่าไหวไหม ถ้าไม่ไหวพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาขายแล้ว ซึ่งคำเนี้ยมันแลบเข้ามาในหู พอมันแลบเข้ามาในหูปุ๊บ ทุกอย่างที่มันอยู่ในสมองมันก็เริ่มตีขึ้นมาคือเรามีภาระ ลูกเราต้องไปโรงเรียน ลูกเรากำลังเรียนอยู่ทั้งสองคน แล้วแฟนที่อยู่ด้วย ก็ไม่ได้เป็นพ่อของลูก ถ้าเขาต้องมารับผิดชอบตรงนี้คนเดียว เขาจะรับไหวไหม เราก็เลยฮึดสู้ขึ้นมา ในใจก่อนที่จะลุกสู้ก็คิดนะ ตอนที่กินยาแล้วนอนแต่มันไม่หลับ แต่ตาน่ะหลับ แต่ประสาทคือรับรู้หมดเลย ไม่หลับ ก็เลยคิดตลอดเวลาว่า ฉันจะทิ้งยา ฉันจะไม่กินยา พอยายพรลุกได้เย็นนั้นก็ตัดสินใจ ทิ้งยาที่ได้มาจาก ห้องเคมี ทิ้งยาที่รับมาจากห้องเคมีทิ้งเลยอะ ทิ้งลงคลองเลย แล้วก็ไม่กิน คิดว่าถ้าง่วงก็จะปูเสื่อนอน ซื้อเปลมาเลยค่ะ รุ่งอีกวันซื้อเปลแบบเตียงปรับนอนมาเลยค่ะ ก็คิดว่า ถ้าฉันมีอาการง่วงนอนปุ๊บ หรือว่าฉันอยากนอน ฉันจะนอนเลย ฉันจะไม่กินยาใดๆทั้งสิ้น ฉันอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง แล้ว ผลก็คืออยู่ได้ค่ะ เราอันนี้เวลาไปรับยาเข็มที่2 3 4 5 เราก่อนเราไปเราก็จะกินยาเมารถ ซื้อในเซเว่นแผงละ5บาท ซื้อไป2แผง เช้ากินไป2เม็ด ก่อนกลับก็กิน2เม็ด ก่อนกลับก็จะกินก่อนสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ เพราะว่ายายพรเมารถตู้ และอีกอย่างยายพรไปโรงพยาบาลก็ไปคนเดียวไม่ได้เอาใครไป เพราะว่า อย่างที่บอกอะค่ะ คือมันเริ่มต้นที่เราก็อยากให้มันจบอยู่ที่เราไม่อยากให้แบบว่า จะต้องอนาคตจะต้องมีบุคคลอื่นๆ เดินตามรอย โรคนี้มาอีก เราไม่อยากให้ลูกหรือว่าคนที่เรารักเป็น ในความรู้สึกที่คิดนะคะ ก็ไม่พาใครมา แล้วสิ่งหนึ่งที่คนที่ไปรับเคมีนะคะ ถ้าเราไม่มีเงิน คนที่เขามีเงินเขาก็จะซื้อนมผงไข่ขาวกินนะคะ มันคือการบำรุงเลือด คือการบำรุงเลือดเม็ดเลือดขาวนะคะ ไข่ผง นมผงไข่ขาว มันเป็นการบำรุงเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวเนี่ย คือเขา ให้ ในความคิดที่ยายพรรู้คือว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะ ทำให้ เซลล์ คุ้มกันในร่างกายเรา ต้านโรคได้นะ เพราะจากที่ฟังคุณหมอมา แล้วก็เพื่อนร่วมเส้นทางรุ่นพี่ เขาก็บอกว่าถ้าเราไม่มีเงิน ก็ให้เราอะ กินไข่ต้มไข่ขาวอะมันก็เหมือนกัน ยายพรก็ยึดหลักตรงนั้นก่อนที่ยายพรจะไปหาหมอ เข็มที่2นี่กินไข่ต้มทุกวันนะคะ พอกินเข้าไปนานๆมันเกิดอาการ ไม่อยากกินอะมันเบื่อ กินแต่ไข่ต้มไข่ต้มไข่ต้ม ก็เลยเลิกกิน ตอนนี้จะหันมาพอเข็มที่3 21 วันจะไปให้ยาเคมี1เข็มนะคะ สำหรับยายพร พอ เหลืออีก3วันจะไปรับยาเคมี ยายพรก็ต้องไปเจาะเลือดใช่ไหม ยายพรก็จะเริ่มกินไข่ต้มเช้าลูกกลางวันลูกเย็นลูก เช้าลูกกลางวันลูกเย็นลูก จนถึงวันที่เราไปหาหมอนะคะ ค่าเลือดก็คือได้ปกติ ยาทุกเข็ม จนครบ8เข็ม ใน8เข็มเนี้ย มันก็จะมี สิ่งแปลกๆเข้ามาคือ เข็มที่1ผมร่วงถูกไหมคะ เพราะเข็มที่2อะ ขนคิ้วเริ่มจะไม่มีแล้วค่ะ ขนตาก็จะเริ่มตามไป คือแล้วก็เข็ม4เข็ม5ขนแขนก็ไม่มีนะคะ คือขึ้นชื่อว่าขนไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะ เหี้ยนหมดทุกอย่าง ขนตานี่ก็ไม่เหลือ ตานี่ไม่มีขนเหลือ ก็สภาพคืออย่างที่เห็นเพื่อนๆคนอื่นที่เป็นแล้วรับเคมีมาก็คือแบบนั้นแหละค่ะ แล้วก็ รับจนครบ8เข็มนะคะ EP หน้าจะพาไป ต่อกันที่ศูนย์มะเร็งชลบุรีนะคะ ที่นั่นเป็น ที่สถานที่ที่ คือศูนย์มะเร็งจริงๆ มีเครื่องมือทุกอย่าง เราจะไปฉายรังสีที่นั่นนะคะ ยายพรจะถูกส่งตัวไปฉายรังสีที่ศูนย์มะเร็งชลบุรีนะคะ EP หน้า EP ที่ 6 จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าไปที่ ศูนย์มะเร็งชลบุรี เพื่อ ทำการทุกอย่างเตรียมตัว แล้วต้องทำอะไรมั่งเพื่อที่จะเข้ารังสีนะคะ เข้ารับรังสี EP นี้จบก่อนนะคะ เดี๋ยว EP หน้ามาเจอ